สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko นี่เป็นภาพแอบถ่ายของนกเขาชวาถ่ายจากในบ้านผ่านกระจกสีชาและก็พลาสติกเลยทำให้ภาพไม่ค่อยชัด นกเขาตัวผู้ก็จะไปหากิ่งไม้มาช่วยตัวเมียทำรังนะครับ แล้วก็ช่วยกันสร้างรังใช้เวลาประมาณ 3 วัน แล้วตัวเมียก็จะเริ่มวางไข่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ